งั้นดูซีรีส์รอดีกว่า
พวกแกรอในรถก่อนนะ เดี๋ยวไปทำธุระก่อน
ได้ได้
ได้ได้
ไปนานไหมอ่ะ
น่าจะสักครึ่งชั่วโมงได้
โห ตั้งครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
แกรอหน่อย แป๊บเดียวเอง
งั้นดูซีรีส์รอดีกว่า
แกดูเรื่องอะไรอยู่
เรื่องยายตัวร้ายกับนายต่างดาวอ่ะ
พอดีเลย เรื่องนี้อ่ะเราโหลดเก็บไว้ในเฟซได้ด้วยนะ จะดูไหม จะได้ดูจอใหญ่ๆเลย
เฮ้ยจริงดิ ทำให้ดูหน่อยได้ปะ
ง่ายมากเลย อันดับแรกจอดรถให้สนิท เข้าเกียร์ไปที่ตัวเกียร์ P ยกเบรกมือขึ้น แล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์คลิกไปที่เครื่องเสียง ไปที่แหล่งสื่อ ยู เอส บี ค่ะ หลังจากนั้นภาพและเสียงก็จะขึ้นมาเลย
โห ว้าว
แต่ถ้าเราเอาเบรกมือลง เข้าเกียร์ดี ภาพก็จะตัดเหลือแต่เสียงเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่นะ
เฮ้ย รถฟอร์ดเจ๋งจริง